สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เราจะมาตรวจสอบพลังงานของศัตรู ผู้คิดอิจฉาริษยาคุณเกลียดคุณนินทาคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณนะพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ เขาจะเลิกเกลียดคุณไหม เขาจะเลิกพฤติกรรมแบบนี้ไหม เขากับคุณจะหันมาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้หรือเปล่า ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา ด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ Aries ราศีเมษธาตุไฟ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภกันมาก่อน Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมี สิบสาม ยี่สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบหก หนึ่ง และสี่ เรามาดูกันนะสถานการณ์เหตุการณ์ล่าสุดที่ศัตรู นะมีการกระทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณ เขานะทิ้งระเบิด นะบอม นะไว้กับคุณเป็นเรื่องอะไร เขาทิ้งบอมนะคะ ทิ้งเรื่องราวสถานการณ์ไว้กับคุณเป็นเรื่องอะไร มาดูสิ The Chariot นะคะพลังงานของคนทางไกล คุณและเขานะมีในเรื่องของระยะทางความห่างไกลกันต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด นะพลังงานของนักรบนักสู้พลังงานของการแข่งขัน ในเรื่องของการ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะกับธุรกิจการงานนะบางคนมันท่านนะคะหรือว่าพลังงานของคนที่อยากจะ แข่งขันในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะแข่งขันในเรื่องของการงาน แข่งขันในเรื่องของความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนคนนี้ อยากจะมาง้อขอคืนดีคุณ <laughs> นะศัตรูอะไรจะมาง้อขอคืนดีนะฉันไม่คืนดีฉันไม่ยุ่งฉันจะทำงาน นะหรือว่าอ่าบางคนบางท่านเนี่ยเป็นเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับอ่าแข่งขันในเรื่องของธุรกิจการงานซะส่วนใหญ่ นะคะแข่งขันในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตการเงินแข่งขันในเรื่องของความสุขความ perfect ความสมบูรณ์แบบนะคะสิบดาบเจออะไร The Devil นะเขาไปเจอพลังงานของเพื่อนของสังคมของคนที่เขาแบบเขาน่าที่จะมีการไปสานสัมพันธ์ไปพูดดีไปทำดีนะคะเพื่อนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่หักหลังแทงข้างหลังเขานินทาใส่ร้ายป้ายสีเขาหรือว่าศัตรูคนนี้เป็นคู่รักเป็นคนรักของคุณแล้วไปนะเลือกความสัมพันธ์อื่นแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็เจอพลังงานของการหักหลังจากคู่รักคนรักที่เขาเลือกสุดท้ายแล้วนะเจ็บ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 นะคะอารมณ์นี้เลยอารมณ์ที่เสียดายอารมณ์ที่เหมือนกับว่าคุณคือคนดีสำหรับเขาคนหนึ่งเลยถ้าเขานะเข้าข้างคุณ หรือแม้กระทั่งนะถ้าเขาเลือกคุณในความสัมพันธ์เขาไม่น่าที่จะเจ็บปวดเสียใจหรือว่าเขาน่าที่จะมีอนาคตที่ดีหรือว่าชีวิตการงานน่าที่จะมีความสุขมีความสำเร็จมากกว่านี้นะเป็นพลังงานของเพื่อนเพื่อนร่วมงานเป็นพลังงานของคู่รักคนรักนะคะซึ่ง เป็นศัตรูที่ทิ้งบอมไว้กับคุณนะบอมในเรื่องของการกระทำนะหรือว่าบอมในเรื่องของการมองคุณในแง่ลบก็ได้นะคะอาจจะเหมือนกับว่าเอ่อไปพูดไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้สึกแย่หรือว่านะการที่ไม่สนใจใยดีคุณไปเลือกความสัมพันธ์อื่นได้ด้วยนะคะมาดูกัน ศัตรูนะคะเขาจะเลิกเกลียดคุณไหมเขาจะเลิกที่จะแบบนินทาว่าร้ายคุณไหมนะหรือว่าเลิกที่จะเป็นศัตรูกับคุณไหม มันมีสองพลังงานนะทุกคนพลังงานของ คนที่เป็นศัตรูเป็นเพื่อนร่วมงานกัน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแข่งขัน นะคะชิงดีชิงเด่นหรือว่าอิจฉาในเรื่องของความสำเร็จของคุณนะและศัตรูของการเป็นคู่รักคนรักเก่านะคะขอแบ่งเป็นสองพลังงานแล้วกันเนาะ เรามาอ่านศัตรูที่เป็นเพื่อนก่อน ศัตรูที่เป็นเพื่อนร่วมงาน เขาจะเลิกเกลียดคุณไหมโอ้ my god นะเขาพุ่งตรงมาอย่างแรง นะคะเป็นการที่แบบพุ่งตรงมาส่องมาดู นะชีวิตของคุณเมื่อเห็นชีวิตของคุณเนี่ยนะมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จมีความสุขกินดีอยู่ดีแต่งตัวดูดีมีเสน่ห์เอ่อมีเสน่ห์มีเงินมีทองใช้เหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือนะคุณเป็นคนที่แบบเหมือนมีในเรื่องของความร่ำรวยมีในเรื่องของความสำเร็จคุณเมินเฉยคุณไม่สนใจว่าศัตรูจะพูดจาไม่ดีทำไม่ดีกับคุณดูถูกใส่ร้ายป้ายสีคุณแค่ไหนคุณไม่สนใจเมื่อคุณไม่ได้ต้องการอยู่ที่นั่นสถานที่แห่งนั้นคุณสามารถใช้ความรู้ความสามารถของคุณไปสรรสร้างธุรกิจการงานในสถานที่ใหม่ๆคุณมีโอกาสใหม่ๆเลือกทำสิ่งใหม่ๆแม้คุณจะรู้สึกว่ามันต้องเหน็ดเหนื่อยมันต้องลำบากนะคะแต่ตัวของคุณเนี่ยคือก็มันก็จำเป็นต้องไปนะแต่ชีวิตของศัตรูในเมื่อเขาเลือกอยู่ในสถานที่เดิมๆสถานที่ทำงานเดิมๆก็รู้สึกว่าจะเจอพลังงานเดิมๆเจอสังคมเดิมๆนะเจอเพื่อนอ่าเหมือนกับว่าจะมีความมั่นคงแต่กลับนะมีในเรื่องของปัญหาการเงินฝืดเคืองนะคะจะขยันทำมาหากินไปไหน นะคะแต่ก็เหมือนกับว่าคือก็ยังไม่ได้มีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จศัตรูเกี่ยวกับธุรกิจการงานเนี่ยเขาก็ไม่วายที่จะส่องที่จะดูชีวิตของคุณแล้วเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะเออไม่ว่าจะทำอาชีพการงานอะไร The Strength เนี่ยเป็นคนที่แบบคือเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปเริ่มต้นทำธุรกิจการงานใหม่คุณเป็นคนขยันไงคุณเป็นคนที่มีความอดทนคุณเป็นคนที่มีความเพียรพยายามนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวดูแลนะในเรื่องค่าค่าบ้านค่ารถนะค่าเทอมลูกอะไรต่างๆมากมายและศัตรูนะเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเอาตัวรอดได้เก่งแต่ไม่ได้อวดฉลาดนะไม่ได้อวดความรู้ความสามารถไม่ได้อวดร่ำอวดรวยไม่ได้อวดนะว่าเก่งอะไรทำอะไรไม่ได้อวดว่าบ้านหลังใหญ่แค่ไหนไม่ได้อวดว่ามีทรัพย์สมบัติเงินทองอย่างไรแต่รู้สึกว่าคุณมีความสุขและมีความมั่นคงในอาชีพการงานที่คุณเลือกนะคะก็เลยทำให้ศัตรูเนี่ยเหมือนกับว่าอ่าศัตรูที่ทำงานรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้ลำบากนะแต่คุณไม่เปิดเผยนะคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคุณจะตกงานคุณจะเปลี่ยนงานคุณจะออกงานคุณจะทำธุรกิจการงานแต่ด้วยความรับผิดชอบของคุณอะนะคะความเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ความรับผิดชอบในเรื่องของเอ่อการดูแลลูกดูแลคนในครอบครัวก็ทำให้คุณเป็นคนขยันนะคะไม่อดตุยแน่นอนนะเป็นคนที่แบบเหมือนได้รับโอกาสดีๆได้รับสิ่งดีๆมีโชคลาภนะขยันทำมาหากินมีในเรื่องของธุรกิจการงานที่แบบทำให้ตัวของคุณน่ะหลุดพ้นนะมีโอกาสเลือกอะเลือกที่จะแบบเออไปอยู่ในสถานที่ที่มันเหมาะสมไปอยู่ในสถานที่ทำงานที่แบบหลีกไกลผู้คน toxic พลังงานนะคะพลังงานของคนที่แบบคิดร้ายทำไม่ดีนะคุณใช้ชีวิตที่อิสระเสรีนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ศัตรูมีความรู้สึกเหมือนณตอนนี้เวลานี้นะคะชีวิตของเขาดูย่ำอยู่กับที่ดูอยู่ที่เดิมนะมีแต่เพื่อนเดิมๆสังคมเดิมๆปัญหาเดิมๆปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาของคนที่แบบเอ้ยนะปวดหัวนะเจอแต่คนเดิมๆพลังงานลบๆเจอแต่คนอิจฉาเจอแต่คนขี้นินทาเจอแต่คนใส่ร้ายป้ายสีไม่มีโอกาสนะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็นะชีวิตดูแบบเครียดอะนะคะเก้าดาบเนี่ยเครียดแบบหมกมุ่นนะหมกมุ่นอยู่กับปัญหาเพื่อนสังคมไม่มีโอกาสที่จะ หลุดพ้นวงโคจรของการใช้ชีวิตแม้พลังงานของศัตรูของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่แบบคือเหมือนเป็นคน popular เหมือนเป็นคนที่ได้รับในเรื่องของการยกย่องเชิดชูในเรื่องของอาชีพการงานดูเป็นคนโดดเด่นนะดูเป็นคนที่เหมือนกับจะประสบความสำเร็จนะดูเป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นเป็นหัวหน้างานที่ดีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงนะจิตใจดีแต่รู้สึกว่าไอสิ่งที่เขาทำเนี่ยเหมือนกับเหมือนไม่ได้รับการยอมรับเลยอะนะคะหรือว่าผู้คนหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของดวงชะตา นะคะในช่วงของขาลงของชีวิตของเขาก็ได้ ซึ่งถ้าเขาแบบเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคนอื่น รู้สึกว่าศัตรูของคุณเนี่ยน่าที่จะมีการกระทำคำพูดบางสิ่งบางอย่าง ที่แบบมันมันเป็นในเรื่องของการผิดศีลนะคะหรือว่าพูดจาไม่ดีทำร้ายนะคนอื่น แล้วก็เจอวิบากกรรมเนี่ยนะคะเหมือนเหมือนกรรมสะท้อนย้อนกลับนะอย่างเช่นถ้าแบบคุณไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดทำร้ายเขาหรือว่าคือแบบตั้งใจทำมาหากินอะตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน แล้วก็ไปเจอศัตรูเพื่อนร่วมงานที่รู้สึกว่ามองคุณเป็นคู่แข่ง มองคุณเป็นศัตรู มองคุณเป็นคนที่เหมือนกับเออเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะฉันเห็นหน้าแกฉันก็รู้สึกว่าแกเป็นศัตรูมาแย่งชิงผลงาน แย่งชิงความโดดเด่นนะคะ แล้วนะท้ายที่สุดเขาก็พูดจาไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ แต่คุณไม่ได้คิดอะไร คุณเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ผู้ตื่นรู้ เป็นคนที่รู้จักให้อภัยแล้วก็เห็นอกเห็นใจนะแล้วก็ทำให้ศัตรูเหมือนกับเจอพลังงานการย้อนสอนของความคิดร้ายทำไม่ดีนะท้ายที่สุดแล้วกรรมทำงาน นะเจอพลังงานลบๆกลับไปในตัวของเขา จิตใจหม่นหมอง จิตใจมีแต่ความอิจฉาริษยา จิตใจมีแต่ความที่แบบอยากจะกลั่นแกล้งหรือว่าทำลายชีวิตของคนอื่น ทั้งๆที่มนุษย์เราเกิดมาบนโลกใบนี้ต้องการเพียงในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ มีในเรื่องของการเงิน มีเรื่องของการทำมาหากินนะไม่รู้จะแข่งไปไหน ไม่รู้จะเอาตังค์นะคะ ไปแข่งขันอะไรมากมาย แค่มีเงินมีกินมีใช้นะคะ แล้วก็มีบ้านอยู่ มีที่ซุกหัวนอน แล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินก็พอแล้ว ไม่ต้องไปแข่งขันนะทำทุกวันให้มันดีที่สุดนะทำวันละสี่ห้าคลิป แล้วก็รับดูดวงนะ คนสองคนก็พอแล้วนะ แค่นี้ก็หมดพลังงานแล้วนะ ชีวิตไม่ได้มีเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับใครนะ ไม่ได้มีเวลาไปสืบไปส่องไปสนใจ นินทาพูดจาว่าร้ายใคร แต่ศัตรูของคุณชอบในเรื่องของการนินทาพูดจาว่าร้ายคนอื่นซุบซิบนะ พูดในเรื่องของการเงินของคนอื่น พูดในเรื่องของชีวิตของคนอื่นนะคะ สุดท้ายแล้วเจออะไร เจอกรรม นะ เจอกรรมสะท้อนย้อนกลับตัวเองนั่นเองนะคะ เรามาดูกัน และศัตรูคนนี้เขาจะเลิกเกลียดคุณเมื่อไหร่ เลิกเกลียดคุณเมื่อไหร่จ๊ะ สิบถ้วย เมื่อเขามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ <laughs> เมื่อเขามีชีวิตที่ดีสมบูรณ์แบบมีเงินนะคะ มีเงินมีกินมีใช้ มีความสุขนะคะ มีเพื่อนที่ดี มีสังคมดีๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีในเรื่องของโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอะ เหมือนชีวิตเขาต้องสมบูรณ์แบบ ชีวิตเขาต้องมีทุกอย่าง ชีวิตเขาต้องมีเงินนะคะ มีในเรื่องของการได้รับการ support ได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตาม ก็เหมือนกับว่าคาดหวังกับการที่จะมีชีวิตสมบูรณ์แบบ มีชีวิตที่ดีนะคะ คาดหวังกับการที่ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น โน่นแหละ เขาถึงจะเลิกเกลียดคุณ เขาถึงจะเลิกวุ่นวาย หรือว่าเขาไม่มายุ่งวุ่นวายกับคุณ หรือนะศัตรูคนนี้ก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่แบบ อ่า ถ้าเขามาง้อขอคืนดีคุณนะ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเนี่ย ก็น่าที่จะ เออมีความสุขนะคะ ก็จะไม่ไม่มายุ่งวุ่นวายกับคุณไม่มาก่อกวนคุณนะถ้าแบบมาจีบคุณ <laughs> หรือว่ามาขอคุณเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย ถ้าคุณปฏิเสธเขานะเขาก็จะก่อกวนคุณ แต่ถ้าคุณตกนะตกลงปรงใจที่จะรับรักเขาอารมณ์นี้นะเขาก็จะไม่ก่อกวนคุณพลังงานของศัตรูนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของคนที่เป็นคู่รักเป็นคนรักกัน หรือว่าพลังงานของคนที่เป็นเพื่อนสังคมเดียวกันนะเป็นเหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้ไอ้สิ่งที่เขาคิดจะทำนะคือการที่ได้พูดคุยนะคะได้ตกลงได้ทำสัญญาได้พูดไกล่เกลี่ยนะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ กับความรู้สึกแย่กับพฤติกรรมนะกับการมาอธิบายว่าณตอนนี้เวลานี้นะไอ้สิ่งที่เขาทำกับคุณไปเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเออ ในการที่แบบคือจะแสดงออกหรือว่าพูดจาไม่ดีทำไม่ดีกับคุณแต่เหมือนกับว่าเป็นการที่นะทำไปเพราะอารมณ์มันพาไป นะคะเออหรือว่าถ้าแบบเออไปเลือกความสัมพันธ์อื่นอย่างเงี้ยนะคะไปเลือกความสัมพันธ์อื่นไปใช้ชีวิตคู่กับคนอื่นไม่ได้ตั้งใจนะหนูไม่ได้จะหนูไม่ตั้งใจดำหนูไม่ตั้งใจทำอารมณ์นี้เลยนะคะอารมณ์ที่แบบ อารมณ์พาไปนะคะก็จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่จริงแล้วตั้งใจ นะคะมันไม่มีไม่ตั้งใจหรอกนะคะที่จะแบบทำลายชีวิตครอบครัวทำลายชีวิตรักหรือแม้กระทั่งคำพูดเนี่ยคนเรามันก็ต้องคิดก่อนพูดนะคะไม่ใช่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะด่าทอเสียดสีทำร้ายจิตใจคนอื่นนะคะปกตินะคะเออมนุษย์เราเนี่ยก็มีปัญหาชีวิตในเรื่องของการทำมาหากินอยู่แล้วนะที่จะแบบจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำมาหากินอยู่แล้วแล้วจะต้องมาลำบากกับการที่แบบเออมายุ่งวุ่นวายกับฉันทำไมก่อนเนี่ยนะคะฉันอยากจะมีชีวิตที่ดีมีความสุขนะคะก็มาพูดนะทำร้ายฉันหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่แบบรักกันนะคะเออเป็นคู่รักเป็นคนรักกันก็คุยกันตกลงกันดีๆก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนกันก็นะพึ่งพาอาศัยกันและกันเนาะหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของพลังงานของคนที่แบบ คุณบล็อกไปแล้ว คุณไม่สนใจเขาอะนะคะคุณคุณเหมือนกับว่าเออไม่ได้อยากจะคบเป็นเพื่อนไม่ได้อยากจะคบเป็นแฟนไม่ได้อยากจะนะคะพูดคุยดีด้วยนะก็เลยเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของคนที่แบบมีอีโก้มีพฤติกรรมที่ระรานคนอื่นนะมีปัญหาชีวิตส่วนตัวนั่นแหละอาจจะไม่เกี่ยวกับคนเลยอันเนี้ยนะคะไม่เกี่ยวกับชีวิตของคุณเลยมีปัญหาชีวิตส่วนตัวทะเลาะกับคนอื่นมานะชีวิตที่เคยประสบความสำเร็จชีวิตที่เคยมีความสุขอยู่ดีวันดีคืนดีมีเพื่อนมีสังคมมีหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน นะคะน่าที่จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขานะคะจากที่แบบมีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จเนี่ย เหมือนกับเจอวิบากกรรม วิบากกรรมทำงานชีวิตที่เหมือนกับว่าอ่าน่าที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานเนาะเคยโด่งดังแต่อยู่ดีๆเห็นคลิปคุณลอยไปมีคนบอกว่าก็คลิปคุณลอยมานะคะเขารู้สึกว่าเขาเข้ามาฟังคลิปของคุณแล้วไม่ถูกชะตาในการอ่านไพ่ นะคะ ก็รู้สึกหมั่นไส้ขึ้นมา เธอเนี่ยนะคลิปของเธอลอยมาเธอจะโด่งดังไปไหนฉันเกลียดเธอนะเป็นกลุ่มกลุ่มคนที่แบบไม่ชื่นชอบในความรู้ความสามารถ ไม่ชื่นชอบหมอดูไม่ชื่นชอบนะคนที่แบบโดดเด่นกว่าประสบความสำเร็จกว่า หรือว่าทำอาชีพเดียวกันแล้วรู้สึกว่าเออเธออ่านไพ่ไม่ไม่ตรงสเปคอะ <laughs> นะคะ เธอเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่น่าเคารพนะ เธอเธอรวยกว่าฉันได้ไง เธอประสบความสำเร็จกว่าฉันได้ไง คลิปของเธอลอยมาเนี่ยนะฉันรู้สึกว่าไม่ชอบก็อยู่ดีๆก็เข้ามาคอมเมนต์ด่าซะงั้นนะคะ เออ มันเป็นซะแบบนี้ ก็เลยเป็นพลังงานของคนที่แบบเอออาจจะมีในเรื่องของความโหร้อน ความโมโหร้อน ความเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ปัญหาชีวิต ปัญหาการเงิน ปัญหาการงานไม่เกี่ยวกับคุณเลย อยู่ดีๆก็โผล่พรวดขึ้นมามาด่าคุณซะงั้นนะคะ มาใช้อำนาจนะข่มขู่คุณนะ แล้วก็ทำให้คุณเหมือนกับคือแบบด้อยค่าตัวของคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเขาจะเป็นยังไงอะ สุดท้ายแล้ว พลังงานของศัตรูเป็นพลังงานของคนที่แบบคือณตอนนี้เวลานี้น่าจะมีการนิ่งมีการเงียบ หรือว่าการไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของตัวเองอะนะเหมือนกับว่า เอ้ย จะมาก่อกวนนะ จะมาปั่นป่วนชีวิตของคุณ จะมาทำให้คุณไขว้เขวนะคะ ปัญหาการเงินปัญหาการงาน คุณไม่สนใจนะคะ เออ จะพูดจะคอมเมนต์อะไร คุณไม่สนใจหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ศัตรูทำกับคุณ ฉันมีอาชีพเป็นหมอดู ฉันต้องทำคลิป ฉันต้องดูดวงนะคะ ถ้าแบบว่ามาเจอพลังงานลบ การบั่นทอนจิตใจแบบนี้ ฉันไม่สนนะ เออ ฉันไม่ได้เก็บมาใส่ใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับตัวของคุณเนี่ย เหมือนกับมีการฟาดงวงฟาดงากลับไปแล้ว หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้กฎหมายหรือว่าคำพูดบางอย่าง ที่ทำให้ศัตรูรู้สึกกลัว รู้สึกว่าต้องนิ่งต้องเฉยนะคะ ห้ามทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับรอดูว่าคุณจะทำอะไรกับเขาต่อไปนะ มันเป็นการที่แบบคือ เออ พูดดีๆไม่ชอบใช่ไหม ชอบให้ใช้กฎหมาย ชอบให้ใช้คำพูดที่เด็ดขาด ชอบให้ดุ ชอบให้ด่านะ ชอบให้ทำที่แบบอะไรที่มันรุนแรง ทั้งๆที่ไม่อยากทำ เพราะมันเสียเวลาชีวิต แต่คุณก็ต้องทำ พลังงานของศัตรูณตอนนี้เวลานี้กลัวมากนะ ไม่กล้าทำอะไรคุณเลยนะ กลัวหัวหดนะ แต่เหมือนกับมีการส่อง มีการดูอยู่นะว่า เออ คุณจะทำอะไรกับเขาหรือเปล่า คุณพูดแบบนั้นแสดงว่าคุณต้องทำแน่ๆนะคะ หรือแม้กระทั่งพลังงานของคนที่แบบทำร้ายคุณนะ ก็ยังต้องรอดูอาอาการท่าทีของคุณว่า ไอ้สิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันจริงไหม ไอ้สิ่งที่คุณแบบขู่ออกมาเนี่ย มันจะทำจริงเปล่า อารมณ์นี้เลย ทั้งๆที่คุณแบบคือมีพลังงานของความที่แบบ The Empress อะ ใจดีไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับใครนะ แต่ศัตรูเนี่ยมายุ่งวุ่นวายกับคุณ ฉะนั้นต้องเจอคำพูดประกาศสิทธิ์นะ หรือว่าการกระทำที่แบบต้องใช้กฎหมาย บังคับต้องให้เสียเงินเสียทอง อารมณ์นี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังรอดูอยู่ว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า ในสิ่งที่คุณพูดในสิ่งที่คุณทำนะคะ ก็เป็นพลังงานของคนศัตรูที่แบบเหมือนอาจจะพูดด้วยความคึกคะนอง อาจจะกระทำด้วยการที่แบบคือเอาแต่ใจตัวเองอะนะคะ ไม่เกรงกลัวละอายต่อบาปเลย นะคะ คือเหมือนกับว่าหมั่นไส้ อาจจะเหมือนกับรู้สึกแย่กับชีวิตของตัวเอง แล้วตกต่ำย่ำแย่ เห็นชีวิตของคนอื่นดีไม่ได้นะคะ ไม่อยากจะให้ชีวิตของคนอื่นมีความสุขมากกว่าชีวิตของตัวเอง ก็นะ ก็เลยเหมือนกับว่าพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณไป ท้ายที่สุดแล้ว กลัวหัวหดนะจ๊ะ เออ เป็นพลังงานของคนที่แบบ คือหน้าที่จะ เออ รู้สึกว่า เคยทำอะไรไม่ดีกับคุณ เกลียดคุณ ก็ต้องหยุดพฤติกรรมนั้นนะคะ หยุดการกระทำนั้น หยุดคำพูดนั้นนะ แล้วก็รอดูว่าคุณจะทำอะไรกับเขานะคะ เออ ยังไม่หยุดเกลียดนะ แต่แค่หยุด หยุดทำก่อน หยุดดูก่อนนะคะ เรามาดูกันซิว่า อนาคตข้างหน้าจะมีการ take action อย่างไร ของศัตรูของคุณนะคะ เขาจะทำอะไร อุ้ยห้าเหรียญ ห้าเหรียญ เป็นพลังงานของคนเสียใจ เป็น เป็นพลังงานของคนที่แบบเสียใจ เสียใจที่เคยพูดเคยทำนะคะ กลั่นแกล้งคุณทำร้ายคุณ และตอนนี้เวลานี้ น่าเจอ เจอในเรื่องของวิบากกรรมปัญหาชีวิตแล้วนะคะ เป็นเหตุการณ์สถานการณ์เก่าๆที่กลับมานะ พิฆาตเขาในเรื่องของคำพูดนะคะ เขาอาจจะเจอในเรื่องของการพูด หรือว่าเจอการเปิดโปงนะคะ ชีวิตของเขา เปิดโปงการทำงานของเขา เปิดโปงพฤติกรรมคำพูดของเขานะคะ แล้วมีคนรู้มากมายเลยนะ อาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับคุณก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องอื่น แต่รู้สึกว่าถูกกฎหมายบังคับนะ ตัดสินให้เขาแบบต้องอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ห้ามพูด หรือว่าห้ามทำอะไร หรือว่าอาจจะถูกบล็อกนะคะ หรือว่าทำให้ตัวของเขาเนี่ยขยับเขยื้อนทำอะไรไม่ได้นะ ณ ตอนนี้เวลานี้ ทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ถามว่านะ จะเป็นคนดีได้ไหมอ่ะ เออ นะคะ The Lover เป็นพลังงานของ เอ่อ คู่รักคนรักเก่าก็ได้ พลังงานของคนที่ เอ่อ น่าที่จะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ take action อะไรไม่ได้แล้ว เจ็บปวดเสียใจ เสียดาย พฤติกรรม toxic เอาแต่ใจตัวเองนะคะ พฤติกรรมที่แบบต้องนิ่งต้องเงียบนะคะ ผลกรรมยังชดใช้ในเรื่องของผลกรรมอยู่นะคะ ถามว่าเลิกเกลียดคุณไหมนะ เกลียดเธอจริงๆเลย ไม่เคยเกลียดใครอย่างนี้ เกลียดเธอทุกนาที เกลียดเพราะว่าคุณประสบความสำเร็จกว่า เกลียดเพราะว่าคุณมีชีวิตที่ดีกว่านะ ไม่ชอบคุณเพราะว่านะคุณมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ นี่คือพลังงานของคนที่เกลียดคุณ คนที่ไม่ชอบคุณ คนที่อิจฉาคุณ แต่ทำอะไรกับคุณไม่ได้ ก็ต้องหยุดชะงักบางสิ่งบางอย่าง หยุดคำพูดและการกระทำที่ว่าร้ายคุณ เพราะเจอพลังงานของเอ่อกฎหมาย พลังงานของคำพูด หรือว่าเพื่อนสังคมที่จับตาดูเขาอยู่นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ